ประชาชนในตำบลบัวชุมส่วนใหญ่นะครับประกอบอาชีพทำนาข้าวครับ เมื่อถึงช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ชาวนาส่วนใหญ่จะนำข้าวมาตากในลานครับ เพื่อให้ข้าวนะครับได้รับอุณหภูมิจากแสงแดดอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวครับยังมีความชื้นอยู่ การพลิกข้าวของชาวนานะครับ ส่วนใหญ่ชาวนาจะใช้คาดในการพลิกข้าวและการใช้คาดนะครับ จะพลิกข้าวไม่ได้ทั้งหมดและทำให้ช้า หรือการใช้รถไถในการคาดข้าวครับ รถไถอาจจะเหยียบทำให้เมล็ดข้าวแตกหักเสียหายได้ครับ เมื่อข้าวแห้งจนหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเมล็ดดอกหญ้าหรือข้าวลีบที่ยังปนอยู่กับข้าวเปลือกครับ จึงทำให้เสียเวลาในการคัดเมล็ดดอกหญ้าหรือข้าวลีบออกอีกครั้ง พลิกข้าวเปลือก เนื่องจากวัตถุอุปกรณ์ช่วยกลุ่มเกษตรกรชาวนาพลิกข้าวเปลือกได้อย่างรวดเร็วครับ และกำจัดข้าวลีบดอกหญ้าได้อย่างดีครับ
ไปเนี่ยมันออกไปทางไหน ไอ้กับไอ้เมล็ดไอ้ที่ปนอยู่กับข้าวอะ ดอกหญ้ากับอะไรที่ตอนตอนตอนพลิกที่หนูบอกว่ามันสามารถกำจัดข้าวลีบได้อะ มันพลิกไปอยู่ตรงไหนอะ
มันจะเป็นจะเป็นการพลิกแล้วก็เป่าไปด้วยค่ะ เป่าไปให้สุดทางแล้วมันก็จะออกไปข้างหน้าเลยค่ะ
ไม่ถ้าออกไปข้างหน้าก็ยังไปพับข้างหน้าแล้วก็มันจะถมไปเรื่อยๆ
จะออก
ความหมายที่อาจารย์
มันจะออกตรงท้ายกอง
ใช่ค่ะจะออกตรงท้ายกอง
ส่วนตรงกลางเนี่ยก็คือยังอยู่ในนี้อยู่
มันอยู่ตรงไหน
ตรงกลางก็ยังอยู่ครับ แต่แต่ก็ออกส่วน
แต่ปลายทางมันก็จะออกไป
ใช่ครับ
ออกออกตรงปลายทาง
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นจะขอ เอ่อสาธิตให้ดูก่อนการทำงานเป็นยังไง
ได้ครับได้
วิธีการทำงานนะครับ สวิตช์ด้านซ้ายจะเป็นสวิตช์เปิดปุ่ม blower สวิตช์ด้านขวาจะเป็นสวิตช์เปิดลูกกลิ้ง เราสามารถเปิดพร้อมเปิดพร้อมกันได้เลยนะครับ ในการทำงานเราจะยกขึ้น แล้วก็เข็นไปข้างหน้า เพื่อพลิกข้าวขึ้น blower จะทำการการเป่าเมล็ดข้าวลีบหรือดอกหญ้าออก
มันเพิ่มความเร็วได้ไหม
อันนี้เป็น
speed ได้เท่านี้ใช่ไหมลูก
ล็อกล็อกล็อก speed ไว้เท่านี้ครับ ถ้าแรงกว่านี้มันจะทำให้เมล็ดข้าวกระเด็นออกไปไกลกว่านี้ครับ
เพิ่มเดียวกันไหม
ทำกี่เครื่องแล้วลูก
เครื่องแรกครับต้นฉบับ
ทำขายไหม
ทำครับ
เครื่องเท่าไหร่ต้นทุน
ต้นทุนต้นทุนสามเก้าครับ
แต่ถ้าขายก็ประมาณห้าพัน
ถูกไปมั้งเจ็ดพันห้า
ก็เห็นใจชาวนาด้วยครับก็เลยไม่อยากคิดเยอะ
เออชาวนา
ใช้คาดมันจะทำให้ผ้าลานขาดด้วยครับ
ผ้าลานเป็นผ้าที่รองข้างล่าง
ใช่ครับผ้า
ใช้ผ้าลานในการตาก
อยากเก็บข้าวลีบด้วยจะไปไว้ตรงไหนได้ ถ้ามันเป่าแล้วมันฟุ้งขึ้นมาเนี่ยเอาข้าวลีบมาเก็บ
ลักษณะก็คือเหมือนเหมือนปั่นขึ้นแล้วก็ blower เป่าเนี่ย blower เป่าตรงเนี้ย
แต่ระหว่างทางเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยทำไงถ้าหนูเก็บข้าวลีบได้เนี่ย ขายข้าวปลูกได้เลยเนี่ย
จะพัฒนา
เออถ้าหนูเนี่ย ได้ข้าวนี้แล้วไป ข้าวปลูกก็คือเอาข้าวเนี่ยไปเอาข้าวลีบออกให้หมด แล้วก็ให้เหลือแต่เม็ดเม็ดพันธุ์ข้าวจริงๆทีนี้หนูก็ไม่ต้อง ไปใส่เครื่องคัดแล้วหนูเครื่องนี้ไถแล้วก็เป่าข้าวลีบออกขายข้าวปลูกต่อ
อันนี้เจตนาพลิกเฉยๆใช่ไหมๆกลับเฉยๆ
นี่กลับเฉยๆอ่า